วันนี้เราจะมาทำแกงเขียวหวานกันนะคะ ก่อนอื่นเลยต้มน้ำจ้า ใส่มะเขือลงไปนะคะ รอให้น้ำเดือดให้มะเขือเปื่อย แล้วก็ใส่เนื้อลงไป ง่ายๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีทำแบบใช้ผงสำเร็จรูปนะคะ ที่มีขายกันทั่วไปนะคะ ผงสำเร็จรูปง่ายๆ เหมาะสำหรับหม้อเล็กๆหม้อหนึ่งค่ะ กินมื้อเดียว น่าทานค่ะทุกคนรอดูนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูง่ายๆเลยค่ะ ทำกินประจำค่ะ ง่ายๆ สูตรง่ายๆค่ะ สะดวกด้วย พอเนื้อกับมะเขือมันเปื่อยนะคะ ทุกคน เราก็จะใส่ผงเขียวหวาน ผงแกงเขียวหวานนะคะ ที่สำเร็จรูปนะคะ ที่ซื้อมาแบบสำเร็จรูปนะคะ ใส่ไปทั้งซองเลยค่ะทุกคน ถ้าอยากได้ความนัวนะคะ ถ้าอยากได้ความเข้มข้นก็ใส่ไปทั้งซองเลยจริงๆนะคะ ถ้าทำหม้อเล็กๆนะคะ สามารถใส่ได้ครึ่งห่อก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็ค่อยไปเน้นกะทิเอา แต่อันเนี้ยก็คือหม้อจะแบบกลางๆนิดนึงก็เลยจะใส่หมดซองค่ะทุกคน ใส่หมดซอง เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะคะ รอให้เดือดให้มันเข้ากันนะคะ ให้เข้าเนื้อเข้าผักนะคะทุกคน ระหว่างนั้นเราก็จะปรุงรสตามที่เราชอบได้เลยนะคะทุกคน ใส่ผงรสดีใส่น้ำตาลใส่ซอสเข้าไปได้เลย ตามที่เราชอบรสชาติที่เราชอบค่ะทุกคน
Oh, okay. Let me just go around. LOL. I'm gonna show that little deer how it's done. Watch this.
คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เดือดสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน สีเริ่มออกมาแบบว่า สีสันเริ่มออกมาแบบว่าน่าทานแล้วนะทุกคน พอเดือด มั่นใจว่าผัก มั่นใจว่าเนื้อสุกแล้วนะคะทุกคน เตรียมน้ำกะทิได้เลยค่ะทุกคน เช็คผักนิดนึงเพราะว่าทางนี้ชอบกินแบบว่ามะเขือแบบเปื่อยๆค่ะทุกคน ไม่ชอบกึ่งสุกกึ่งดิบนะคะทุกคน กะทิมาแล้วค่ะ ใส่ไปเลยจ้ะ เอาที่แบบว่าชอบ อยากให้มัน อยากให้เข้ม เท่าไหร่ก็ใส่เลยจ้า อันนี้จะเป็นกะทิกล่องเล็กนะที่ คิดว่าน่าจะใส่หมดกล่องนะคะ คนจ้า ใส่เข้าไปให้หมดกล่องเลยจ้ะ จะได้นัวๆเข้มข้นมันๆค่ะ ให้เดือดอีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็เตรียมโหระพาจ้า ตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็สีสันน่ากินเข้าไปอีกนะคะทุกคน โหระพามาเลยจ้ะ จัดเลยค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟสวยๆบนโต๊ะอาหารค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ